สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Kru fern กชพันธ์โรจนาปาน ครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้ Kru fern จะมาทบทวนเนื้อหา บทเรียนก่อนที่เด็กๆจะสอบปลายภาคในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ก่อนอื่น Kru fern ขอชี้แจงในเรื่องของข้อสอบปลายภาครายวิชาภาษาไทยพื้นฐานกันก่อนนะคะ ซึ่งข้อสอบของ Kru fern จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ฉบับ หรือว่า 2 ชุด ข้อสอบชุดที่ 1 จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ทางภาษาหรือว่าหลักภาษานั่นเองจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ 10 คะแนน ข้อสอบชุดที่ 2 จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับการเขียนคำและประโยค รวม 10 คะแนน ซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ตอน ตอนที่ 1 นะคะ จะเป็นการแต่งประโยคจากภาพ ซึ่งคุณครูจะมีภาพมาให้เด็กๆดูทั้งหมด 5 ภาพ แล้วก็ให้เด็กๆแต่งประโยคให้ถูกต้องสมบูรณ์ 5 ข้อ 5 คะแนน ตอนที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนคำอ่านจากคำที่ Kru fern กำหนด ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อ 5 คะแนนค่ะ ข้อสอบทั้ง 2 ชุดหรือว่า 2 ฉบับนะคะ จะสอบแบบออนไลน์ ผ่านทาง Google Form ซึ่ง Kru fern อยากจะเน้นย้ำให้เด็กๆทุกคนทำข้อสอบด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องที่ 1 ที่ Kru fern จะมาทบทวนให้เด็กๆ นั่นก็คือเรื่องของมาตราตัวสะกดนั่นเอง มีเด็กๆคนไหนจำได้บ้างว่า ตัวสะกดคืออะไร ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือว่าท้ายคำซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 มาตรานั่นเอง มีอยู่ 1 มาตราที่ไม่มีตัวสะกดนั่นก็คือมาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่น กา ไก่ หมู บัว บัว เด็กๆจะเห็นว่าคำว่าบัวกับคำว่าวัว ไม่ได้สะกดด้วยตัววอแหวนนะคะ เป็นเพียงการผสมสระอัวเท่านั้น ดังนั้นคำว่าบัวกับวัว จึงเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด จัดอยู่ในมาตราแม่กอกานั่นเองค่ะ ต่อไปมาตราแม่กก ก็คือคำที่สะกดด้วยตัวกอไก่ ขอไข่ ขอควาย ขอระฆัง มีเด็กๆคนไหนจำได้บ้างว่าคำไหนนะอยู่ในมาตราแม่กก ก็เช่นคำว่า 6 เลข 6 คำว่าเมฆนั่นเอง ต่อไปแม่กด ก็คือคำที่สะกดด้วยตัวดอเด็ก จอจาน ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง ดอชฎา ตอประตัก ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ชอช้าง สอโซ่ สอศาลา สอฤาษี และก็สอเสือ ต่อไปมาตราแม่กบ ก็คือคำที่สะกดด้วยบอใบไม้ ปอปลา พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน ต่อไปมาตราแม่กลก็คือคำที่สะกดด้วยตัวนอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เด็กๆพอจะนึกออกกันบ้างไหมคะ คำในบทเรียนตั้งแต่บทที่ 7 ถึงบทที่ 12 คุณครูเคย เอามาสอนแล้ว แล้วก็ยกตัวอย่างว่าคำต่อไปนี้อยู่ในมาตราแม่อะไร เด็กๆก็จะต้องตอบให้ได้นะคะ ต่อไปมาตราแม่กงก็คือคำที่สะกดด้วยตัวงองู มาตราแม่กลมคือคำที่สะกดด้วยตัวมอม้า มาตราแม่เกยก็คือคำที่สะกดด้วยตัวยอยักษ์ แล้วก็มาตราแม่เกอก็คือคำที่สะกดด้วยตัววอแหวนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาลองทายกันดูนะคะว่าคำที่ครูกำหนดอยู่ในมาตราแม่อะไร ซึ่งคำทั้งหมดนี้เด็กๆเรียนมาหมดแล้วนะคะ เช่นคำว่าเล้าไก่ บัตร รูปภาพ ตำรวจ หิวข้าว เด็กๆก็สังเกตที่พยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือว่าท้ายพยางค์นะคะ คำว่าเล้าไก่มีตัวสะกดไหมคะเด็กๆ ไม่มีตัวสะกดดังนั้นอยู่ในมาตราแม่กอกา คำว่าบัตรสะกดด้วยตัวตอเต่า ตอเต่าออกเสียงเหมือนตัวดอเด็ก ดังนั้นบัตรอยู่ในมาตราแม่ กดนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปภาพ ปอปากับพอพานออกเสียงเหมือนตัวบอใบไม้ ดังนั้นอยู่ในมาตราแม่อะไรคะเด็กๆ มาตราแม่กบนั่นเองค่ะ ต่อไปตำรวจ รออัวจอรวด จอจานออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กเลย ดังนั้นคำว่าตำรวจอยู่ในมาตราแม่ กดค่ะ และคำว่าหิวข้าว อันนี้ง่ายมากๆ หิวข้าวสะกดด้วยตัววอแหวนอยู่ในมาตราแม่ เกิลนั่นเองค่ะ มีเด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ มาลองดูกันอีก สักนิดนึงนะคะ คำว่าเสียงดัง กล้วย เลข6 เพื่อนเล่น ขนม มาดูคำแรกเลยค่ะ เสียงดังสะกดด้วยตัวงองู ดังนั้นคำว่าเสียงดังอยู่ในมาตราแม่กงนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่ากล้วยสะกดด้วยตัวยอยักษ์ อยู่ในมาตราแม่อะไรคะเด็กๆ อันนี้ก็ง่ายค่ะ อยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเอง ต่อไปเลข6 ก้อนเมฆเลข6 เลข6 คำว่าเลขรอเอกขอเลขขอไข่ออกเสียงเหมือนตัวกอไก่ คำว่า6สะกดด้วยตัวกอไก่ ดังนั้นเลข6อยู่ในมาตราแม่ กกนั่นเองค่ะ ต่อไปเพื่อนเล่น อันนี้ต้องตอบได้แน่นอน สะกดด้วยตัวนอหนู ก็คือมาตราแม่ก้น แล้วก็ขนม สะกดด้วยตัวมอม้า มอม้าอยู่ในมาตราแม่กลม ต่อไปคำว่าเหรียญ หอรอเอียยอเหรียญ ยอหญิงออกเสียงเหมือนตัวนอหนูเลย ดังนั้นคำว่าเหรียญอยู่ในมาตราแม่ กลนั่นเองค่ะ มีเด็กๆคนไหนตอบถูกทุกคำบ้างคะ รับรองเลยว่าต้องทำข้อสอบของคุณครูได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปมาลองดูนะคะ คำใดมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิล เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามาตราแม่เกิลจะต้องสะกดด้วยตัวอะไร ตัววอแหวนนั่นเองค่ะ เอามาดูนะคะ คำแรก มอแอวอแมว คำที่สอง วออัววัว คำที่สาม บออัวบัว และคำที่สี่ สออาวอสาว เด็กๆว่ามีคำใดคะที่อยู่ในมาตราแม่เกิล คำตอบที่ถูกก็คือคำว่า แมว และคำว่าสาวนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าสะกดด้วยตัววอแหวนทั้งสองคำเลย ส่วนคำว่าวัวกับบัวเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานั่นเอง เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆ ต่อไปเรื่องที่สอง เรื่องนี้เราก็เรียนกันไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะ เรื่องนี้ง่ายมากๆ เรื่องคำตรงกันข้าม คำตรงกันข้ามก็คือคำที่มีความหมายขัดแย้งกัน หรือตรงข้ามกันนั่นเอง อย่างเช่น สีขาวตรงข้ามกับสีดำ กลางวันตรงข้ามกับกลางคืน มาดูภาพนี้นะคะ ข้อความ พี่โหม่งชอบดื่มนมทุกวันจึงทำให้ตัวสูง แต่น้องข้าวเม่าไม่ยอมดื่มนมจึงทำให้ตัวเตี้ย ข้อความนี้มีคำที่มีความหมายตรงกันข้ามอยู่ นั่นก็คือคำว่า สูงตรงข้ามกับเตี้ยนั่นเอง มาดูต่อไปเลยนะคะ เป็นภาพของเด็กกำลังทำข้อสอบ เด็กคนแรกน่าจะทำข้อสอบได้ เด็กคนที่สองเป็นไงคะ หน้ามุ่ยเลย แสดงว่าทำข้อสอบไม่ได้ ไม่อ่านหนังสือ ข้อความ โจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้ง่าย แต่อีกข้อยาก เพราะต้องคิดซับซ้อนกว่าในข้อความนี้ มีคำที่มีความหมายตรงกันข้ามอยู่นะคะ นั่นก็คือคำว่า ง่าย ตรงข้ามกับคำว่า ยากนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ทีนี้ลองมาช่วยคุณครูตอบนะคะ ตัวอย่างคำตรงกันข้าม กลางวันน่าจะตรงกันข้ามกับคำว่า กลางคืนนั่นเองค่ะ ต่อไปสะอาด สะอาดจะตรงกันข้ามกับคำว่าอะไร ไม่สะอาดไหมคะ ไม่ใช่นะคะ สะอาดจะตรงกันข้ามกับคำว่า สกปรก ดีใจตรงข้ามกับคำว่า เสียใจ ความสุขตรงข้ามกับความทุกข์นั่นเองค่ะ ต่อไปเรื่องที่ 3 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำคล้องจอง คำคล้องจองก็คือคำที่ประสมด้วยสระเดียวกัน ถ้าคำคำนั้นมีตัวสะกดจะต้อง ประสมด้วยสระและอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกัน ซึ่งจะมีทั้งคำคล้องจอง 1 พยางค์ 2 พยางค์ 3 พยางค์ แล้วก็ 4 พยางค์ ฟังอีกครั้งนะคะเด็กๆ คำคล้องจองเนี่ยจะมีลักษณะก็คือเป็นคำที่ประสมด้วยสระเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกดก็จะต้องผสมด้วยสระเดียวกัน แล้วก็มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันนั่นเอง ซึ่งคุณครูจะขอเน้นย้ำในเรื่องของคำคล้องจอง2พยางค์นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจอง2พยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดกันก่อนอย่างเช่น กาดำ ก็จะไปคล้องจองกับคำว่าทำดีคำว่าดำคล้องจองกับคำว่าทำเพราะว่า อะไรคะประสมด้วยสระเดียวกัน ต่อไปไร่นา คล้องจองกับคำว่าทาสีเด็กๆจะเห็นว่าคำว่านาไปคล้องจองกับคำว่าทาก็คือประสมด้วยสระอาเหมือนกัน อย่างกาดำกับทำดีเนี่ย สัมผัสคล้องจองกันเพราะว่าประสมด้วยสระเดียวกันนั่นคือสระอำ นาคล้องจองกับคำว่าทาเพราะว่าประสมด้วยสระเดียวกันนั่นคือสระอา ดูหมีคล้องจองกับคำว่าสีขาวเด็กๆจะเห็นว่าคำว่าหมีไปคล้องจองกับคำว่าสีเพราะว่าประสมด้วยสระเดียวกันนั่นคือสระอี อันนี้จะเป็นตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำคล้องจองสองพยางค์ที่มีตัวสะกดบ้าง เช่นดาวเรืองไปคล้องจองกับคำว่าเหลืองทองคำว่าเรืองกับเหลืองคล้องจองกันเพราะว่าประสมด้วยสระเดียวกันนั่นคือสระเอือและมีมาตราตัวสะกดเดียวกันงองูอยู่ในมาตราแม่กง เรืองกับเหลืองจึงมีความคล้องจองกันนั่นเองค่ะ ต่อไปชาวสวน พรวนดินสวนกับพรวนคล้องจองกันเพราะประสมด้วยสระเดียวกันนั่นคือสระอัวและสะกดด้วยมาตราตัวสะกดเดียวกันนั่นคือมาตราแม่อะไรคะนอหนูเนี่ยมาตราแม่กลนั่นเอง ต่อไป นักเรียน ไปคล้องจองกับคำว่าเขียนอ่าน คำว่าเรียนคล้องจองกับคำว่าเขียนเพราะว่าประสมด้วยสระเดียวกันนั่นคือสระเอียสะกดด้วยมาตราตัวสะกดเดียวกันนั่นคือมาตราแม่กล ต่อไปคำอะไรเนี่ยที่โผล่ขึ้นมาเลอะเทอะไปคล้องจองกับคำว่าเปรอะเปื้อน เทอะกับเปรอะคล้องจองกันเพราะว่าประสมด้วยสระเดียวกันนั่นคือเสียงสระเอะ ต่อไปเรื่องที่ 4 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสระลดรูปเปลี่ยนรูป สระนี้เรียกว่าสระอะไรคะเด็กๆจำกันได้ไหมคะ สระเออนั่นเอง เรามาดูสระเออที่ไม่มีตัวสะกดก็เช่นคำว่าทอเออเธอ จอเออเจอ รอเออเรอ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ อันนี้คือสระเออที่ไม่มีตัวสะกด และถ้าเป็นสระเออที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดจะเกิดการลดรูปแล้วนะคะเด็กๆ สระเออเมื่อมียอยักษ์สะกดจะลดรูปใช้รูปสระเอแล้วก็ตามด้วยตัวยอยักษ์ อย่างเช่นคำว่าตอเอยอเตย ชอเอยอเฉย สอเอยอเสย คอเอยอเคย ต่อไปสระเออมีตัวสะกด จะมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือจะใช้รูปสระเอบวกสระอิ เช่น รอเออมอเรอไม่เอกเริ่ม ปอเออดอเปิด กอเออดอเกิด ดอเออนอเดิน เด็กๆจะเห็นว่าสระเออเมื่อมีตัวสะกดนะคะ รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเปลี่ยนไป เช่น เริ่ม เปิด เกิด เดิน และสระเออมีข้อสังเกตอยู่นะคะ ก็คือสระเออที่มีตัวสะกดนะคะ มีข้อยกเว้นเวลาเขียนให้คงรูปสระเออไว้ มีอยู่2คำนั่นก็คือคำว่าเทอม ทอเออมอเทอม กับคำว่าเทินนั่นเอง ต่อไปสระเอะ อันนี้จะเรียกว่าสระเอะนะคะ สระเอะเด็กๆก็เรียนไปแล้ว สระเอะไม่มีตัวสะกดก็เช่น ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ กอเอะเกะ เช่นเกะกะ ปอเอะเปะ แล้วก็ตอเอะเตะ เรามาลองดูสระเอะ ที่มีตัวสะกด ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูเราจะเรียกว่าการเปลี่ยนรูปของสระนั่นเอง สระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูเช่นคำว่า ดอเอะกอเด็ก ลอเอะกอเล็ก เด็กเล็ก กอเอะบอเก็บ หอเอะดอเห็ด เก็บเห็ด หอมอเอะนอเหม็น มออะมะ ลอเอะดอเล็ด มะเล็ด เด็กๆจะเห็นว่าคำทั้งหมดนี้ผสมด้วยสระเอะ แต่มันมีตัวสะกดมันก็เลยเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนั่นเองค่ะ มีเสียงคู่กับสระเอกก็คือสระแอะ สระแอะก็เช่นเดียวกัน สระแอะไม่มีตัวสะกดก็เช่นคำว่าแกะ แปะ แพะ และ สระแอะเมื่อมีตัวสะกด ก็จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูเช่นเดียวกัน เช่นคำว่าขอแอะงอแข็ง กรอแอะนอแกรน เห็นไหมคะว่าสระแอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูเมื่อมีตัวสะกด ต่อไปสระโอ อ่านว่าสระโอ สระโอที่ไม่มีตัวสะกดก็เช่นคำว่าลอโอโล ตอโอโตไม่ตีโต กอโอโกไม่ตีโก สระโอ เมื่อมีตัวสะกด ก็จะลดรูปไม่มีรูปสระปรากฏ เห็นไหมคะ สระโอเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปไม่มีรูปสระปรากฏ เช่น รอโอถอรถ นอโอกอนก ฝอโอนอฝน หอรอโอนอหล่นไม่เอกลน ต่อไปจะเป็นเรื่องที่ 5 นะคะ ก็คือคำที่ใช้รอหันนั่นเอง รอเรือ2ตัวติดกัน เราจะเรียกว่ารอหันนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านให้ถูกต้องแล้วก็เขียนให้ถูกต้อง อย่างเช่น อันนี้อ่านว่าอะไรคะ สร้างสรรค์ เด็กๆต้องเขียนให้ถูกนะคะ จัดสรร เห็นไหมคะว่าสรรเหมือนกันแต่เขียนแตกต่างกัน สร้างสรรค์ จัดสรร อัศจรรย์ กรรไกร อันนี้คือตัวอย่างคำที่ใช้ตัวรอหันนะคะ เด็กๆก็จะต้องอ่านให้ถูกต้อง อย่างเช่น สร้างสรรค์ อ่านว่า สร้างสรรค์ จัดสรร อ่านว่า จออะดอจัด สออะนอสรร อัศจรรย์ อ่านว่า ออะดออัด สออะสะ จออะนอจัน แล้วก็กรรไกร เราจะอ่านว่า กออะนอกัน กอรอไอไกล กรรไกร ต่อไปเรื่องที่ 6 จะเป็นเรื่องของคำควบกล้ำ คำควบกล้ำจะหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว อ่านออกเสียงพร้อมกัน โดยพยัญชนะตัวที่2จะควบหรือกล้ำด้วยตัวรอเรือ รอลิง หรือไม่ก็วอแหวน แล้วก็จะอ่านออกเสียงควบหรือว่ากล้ำเป็นสระเดียวกัน ซึ่งจะแบ่งตามลักษณะของการออกเสียงออกเป็นควบกล้ำแท้กับควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งคุณครูจะขอเน้นที่คำควบแท้นะคะ คำควบแท้ก็เช่นคำว่า กรออาบอกราบ พรออะพระ กราบพระ ต่อไปคำว่าอะไรคะเนี่ย คำว่าคอรออูครู ครูก็เป็นคำควบกล้ำนะคะ ต่อไปคำว่ากล้วยกรออัวยอกล้วยไม่โทกล้วยเด็กๆจะเห็นว่าแต่ละคำมีพยัญชนะต้น2ตัวและพยัญชนะตัวที่2จะควบด้วยตัวรอเรือลอลิงหรือไม่ก็วอแหวนแล้วก็อ่านออกเสียง กล้ำด้วยสระเดียวกันหรือว่าควบด้วยสระเดียวกันนั่นเอง ต่อไปคำว่าอะไรคะเนี่ยเป็นคำควบกล้ำแท้ คำว่ากรออะกระปรอโองอโปรงกระโปรง คำว่าอะไรคะเด็กๆคำว่าพอรออีกอพริก คำว่าอะไรคะ ปรออาปลา ทั้งหมดนี้เป็นคำควบกล้ำแท้นั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะคำใดเป็นคำควบกล้ำถ้าคุณครูถามมีคำว่า โรงเรียน ระวังและก็กรุบกรอบเด็กๆว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำคะ คุณครูบอกแล้วว่าคำควบกล้ำจะต้องมีพยัญชนะต้น2ตัวพยัญชนะตัวที่2จะควบด้วยตัวรอเรือรอลิงหรือไม่ก็วอแหวนแล้วก็จะอ่านออกเสียงพร้อมกัน โรงเรียนระวังกรุบกรอบเด็กๆว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำคะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือกรุบกรอบนั่นเอง ส่วนคำว่าระวังกับโรงเรียนไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะเด็กๆเด็กๆต้องแยกให้ออกนะคะ ต่อไปเรื่องที่7จะเป็นเรื่องของคำที่มีไม้ทันตคาต ไม้ทันตคาตรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงล่ะ เครื่องหมายที่เห็นนั่นก็คือไม้ทันตคาตนั่นเองทันตคาตจะอ่านว่าทออะนอทันทออะทะคออาดอกคาต พยัญชนะที่มีไม้ทันตคาตจะไม่อ่านออกเสียงและจะเรียกพยัญชนะที่มีไม้ทันตคาตกำกับว่าตัวการันนั่นเอง ซึ่งมีความสำคัญเด็กๆจะต้องเขียนให้ถูกต้องอย่างเช่นคำว่าซื่อสัตย์มียอยักษ์เป็นตัวการัน ภาพยนตร์มีต่อเต่ารอเรือเป็นตัวการันสัตวแพทย์มียอยักษ์เป็นตัวการัน อัศจรรย์มีตัวยอยักษ์เป็นตัวการัน รถยนต์มีตัวต่อเต่าเป็นตัวการันและโทรทัศน์มีตัวนอนหนูเป็นตัวการันซึ่งพยัญชนะที่มีไม้ทันตคาตกำกับอยู่ข้างบนจะไม่ออกเสียงแล้วก็จะเรียกพยัญชนะตัวนั้นว่าตัวการันนั่นเองเด็กๆจะต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้เด็กๆมาลองดูนะคะ ข้อใดใช้ตัวการันถูกต้อง อย่างเช่นคำแรกซื่อสัตย์เด็กๆดูสิคะเนี่ยซื่อสัตย์เขียนถูกไหมคะ ภาพยนตร์ภาพยนตร์ถูกไหมเนี่ยมีตอเต่าเป็นตัวการัน และสัตวแพทย์เด็กๆลองเลือกดูสิคะว่าข้อใดใช้ตัวการันได้ถูกต้อง ตอบได้ไหมคะว่าข้อไหนใช้ถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องก็คือสัตวแพทย์นั่นเองค่ะส่วนภาพยนตร์ผิดนะคะไม่ได้ใช้ตอเต่าการันจริงๆแล้วจะต้องใช้ตัวตอเต่ารอเรือการัน ต่อไปซื่อสัตย์จริงๆแล้วจะต้องเป็นตัวยอยักษ์นะคะเป็นตัวการันนั่นเอง และเรื่องที่8จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องหมายอัศเจรี นะคะเราจะเรียนไปในเครื่องหมายวรรคตอนนั่นเองเครื่องหมายอัศเจรี เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเองมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะซึ่งเครื่องหมายอัศเจรีนั้นเราจะใช้เขียนหลังคำที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกเช่นดีใจเสียใจตื่นเต้นประหลาดใจตกใจเป็นต้น อย่างเช่นคำว่าชัยโย นี่แสดงอาการดีใจ ก็จะใช้เครื่องหมายอัศเจรีตามหลังคำนะคะคำว่าโอ๊ยแสดงอาการเจ็บปวด คำว่าอุ๊ย คำว่าช่วยด้วย คำว่าอ๋อ คำว่าว้ายเห็นไหมคะว่า ล้วนแล้วแต่เป็นคำที่แสดงอารมณ์อาการความรู้สึกจึงมีเครื่องหมายอัศเจรีตามหลังนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะเช่นอุ๊ยไก่ตกใจเห็นไหมว่ามีอัศเจรีอยู่ข้างหลังคำว่าอุ๊ย ต่อไปโอ้โห น้ำแข็งกด มีเครื่องหมายอัศเจรีตามหลังนะคะ โอ้โหน้ำแข็งกดต่อไประวังพื้นรื่นมีเครื่องหมายอัศเจรีตามหลังคำว่าระวังนั่นเอง ต่อไปจะเป็นข้อสอบฉบับที่2ข้อสอบฉบับที่2ก็ไม่ยากค่ะ ตอนที่1จะเป็นการให้เด็กๆแต่งประโยคจากภาพซึ่งมีคุณครูนะคะจะกำหนดภาพมาให้ทั้งหมด5ภาพให้เด็กๆแต่งประโยคให้สมบูรณ์ถูกต้องตอนที่2จะเป็นการเขียนคำอ่านจากคำที่คุณครูกำหนดซึ่งมีอยู่ด้วยกัน5ข้อนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะตัวอย่าง เวลาที่เด็กๆเขียนประโยคเด็กๆจะต้องเขียนประโยคให้สมบูรณ์จะต้องมีประธานอย่างน้อยๆนะคะต้องมีประธานกับกริยา และถ้าจะให้สมบูรณ์กว่านั้นเลยจะต้องแต่งให้มีประธาน มีกริยาแล้วก็มีกรรมนะคะถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์มีประธานมีกริยาแล้วก็มีกรรมนะคะ อย่างเช่นคุณครูอาจจะให้ภาพ เป็นภาพนี้ แล้วเราก็อาจจะแต่งว่าอะไร แม่ถือถุงพลาสติกเด็กๆจะเห็นว่าประโยคที่คุณครูแต่งนะคะเป็นประโยคที่สมบูรณ์มีแม่เป็นประธาน ถือเป็นกริยา แล้วก็ถุงพลาสติกเป็นกรรมค่ะ เด็กๆจะต้องแต่งให้มีประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ต่อไปอาจจะให้ภาพนี้มาเป็นภาพของโทรทัศน์ เด็กๆก็อาจจะแต่งว่าน้องดูโทรทัศน์ น้องเป็นประธาน ดูเป็นกริยา แล้วก็โทรทัศน์เป็นกรรมนั่นเองนะคะ มีประธาน มีกริยา มีกรรมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ครูอาจจะให้คำว่าโทรทัศน์ไปก็ได้ ต่อไปเป็นการเขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดคุณครูมีตัวอย่างนะคะ เช่น คุณครูอาจจะให้คำว่าภาพยนตร์ เด็กๆก็เขียนคำอ่าน เช่น พออาบอภาพ พออะพะยอโอนอยน เด็กๆอย่าลืมเขียนขีดด้วยนะคะ พออาบอภาพ ขีด พออะพะ ขีด ยอโอนอยน ต่อไปราษฎร เวลาเขียนคำอ่านก็เขียนอย่างนี้นะคะ รออาดอราด ขีด สออะสะ ขีด ดออนอดอน ซึ่งคุณครูนะคะเคยให้เด็กๆเขียนไปแล้วหลายรอบมากๆ ต่อไปโทรทัศน์ เวลาเขียนคำอ่าน ทอโอโท ขีด รออะระ ขีด ทออะดอทัด นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการเขียนคำอ่านที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การติวก็ได้จบลงแล้วนะคะ คุณครูก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคน ขอให้เด็กๆทุกคนทำข้อสอบได้คะแนนดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้ Kru fern ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย